ทราบไหมครับ ทำเดี๋ยวนี้ ประเทศไทยเนี่ยโอ้โหมีระบบการวางแผนที่ดีมากนะฮะวางแผนกันทุกคนนะฮะมีการบอกว่าเฮ้ยต้องตั้งเป้าหมายต้องวางแผนกันทุกคนพอวางเสร็จทำไงครับ เริ่มทำเมื่อไหร่ อาทิตย์หน้าก่อนเดือนหน้าก่อนปีหน้าก่อนเฮ้ยเดี๋ยวรอปีใหม่เริ่มปีใหม่ทีเดียวพอถึงปีใหม่บอกเดี๋ยวรอตรุษจีนดีกว่าได้อังเปาแล้วทำเลยทีเดียวนะพอถึงตรุษจีนเฮ้ยเดี๋ยวรอสงกรานต์นะฮะเคลียร์งานสงกรานต์เสร็จแล้วทำเลยเลื่อนไปเรื่อยสุดท้ายทำไงไม่ได้ทำบ้านเราถึงเรียกว่า planning คือ plan แล้วนิ่งแล้วไม่ได้ทำเพราะอะไรครับเพราะนิสัยคนไทยเป็นคนที่ชอบผลัดวันประกันพรุ่งเพราะฉะนั้นเดลคาร์เนกี้เขาบอกหัวใจของความสำเร็จก็คือว่าเมื่อได้วิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายแล้วเนี่ยให้เริ่มลงมือทำทันทีและที่สำคัญต้องทำเดี๋ยวนี้อย่าไปรอความพร้อมคุณมีอะไรอยู่แค่ไหนทำแค่นั้นก่อนนะฮะตั้งใจว่าจะเป็นอะไรเนี่ยเริ่มวันนี้เลย เริ่มเท่าที่ทำได้แล้วพรุ่งนี้ค่อยต่อยอดจากวันนี้นะครับ7ข้อนี้สำคัญที่สุดในการตั้งเป้าหมายชีวิตนะฮะสำคัญที่สุดคนที่จะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จอยู่ที่ข้อ7เนี่ยครับข้อ7ก็คือว่าอย่าหยุดโดยเด็ดขาดนะฮะเมื่อตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วเดินไปตามเป้าหมายแล้วอย่าหยุดโดยเด็ดขาดหนักแค่ไหนก็ต้องสู้ไม่สำเร็จไม่เลิก นะครับของเราคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตหรือว่าชีวิตล้มเหลวเนี่ยไม่ใช่ไม่เก่งไม่ใช่ไม่มีความสามารถไม่ใช่ว่า เราเป็นคนที่โชคไม่ดี ไม่ใช่เรามีทุกอย่างเหมือนกับคนที่ประสบความสำเร็จทุกประการแต่เราขาดข้อนี้เพียงข้อเดียวก็คือ ทำทำไปแล้วเราเลิกกลางคันในขณะที่มันยังไม่ประสบความสำเร็จถ้าเราทำนะฮะตามแบบที่เขาว่านี่ก็คือหนักแค่ไหนก็ต้องสู้ไม่สำเร็จไม่เลิกผมรับประกันว่าทุกคนประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับเขาบอกว่าถ้าทำได้ตามนี้นะฮะเดลคาร์เนกี้บอกถ้าทำได้7ข้อแค่นี้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จแน่นอน ยากไหมครับ ชีวิตคนจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มีแค่7ข้อเท่านั้นเอง7ข้อเนี้ยนะคุณทำได้ครบทั้ง7ข้อนี้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่แน่นอน ผมอ่านจบไฟลุกท่วมหัวเลยพะโถเอ้ยการที่คนจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยผมนึกว่ามันจะยากคิดว่าโอ้โหมันต้องอาศัย อะไรอะความรู้จากตะวันตกเยอะมากต้องเรียนสูงต้องอ่านหนังสือเยอะต้องอะไรต่ออะไร มันมีองค์ประกอบเยอะแยะที่จะทำให้ประสบความสำเร็จเราคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่พอเอาเข้าจริงๆคุณจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ต้องการแค่7ข้อเอง7วิธีการและใน7วิธีการนี้ไม่เห็นมีข้อไหนมันยากเลยมันง่ายทุกข้อเลยพออ่านจบไฟลุกท่วมหัวเลย กูจะต้องรวยกูจะต้องประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะฮะกูจะต้องมีเป้าหมายชีวิตที่เลิศหรูเลยตอนนั้นไฟลุกท่วมหัวนอนไม่หลับอยากให้สว่างนะฮะอยากตั้งเป้าหมายชีวิตผมตั้งเป้าหมายชีวิตครั้งแรกเมื่ออายุ11ปี ตอนนั้นอยู่วัดนะฮะ อยู่วัดไม่ได้เรียนหนังสือจบป.4 แล้วไม่ได้เรียนหนังสือต่อวิ่งเล่นอยู่แก้ผ้าวิ่งเล่นอยู่ใต้ถุนวัดนะฮะ ก็ตั้งเป้าหมายครั้งแรกเมื่ออายุ11เดลคาร์เนกี้เขาบอกการตั้งเป้าหมายก็คือการเปลี่ยนปมด้อยให้เป็นแรงบันดาลใจนะฮะเรามีปมด้อยอะไรเปลี่ยนปมด้อยให้เป็นแรงบันดาลใจนั่นคือเป้าหมายทีนี้เราก็มาสำรวจปมด้อยเราสิว่าเอ๊ะเรามีปมด้อยอะไรบ้างในตัวเราเรามีปมด้อยอะไรบ้างนะฮะแล้วก็แปลงปมด้อยให้เป็นเป้าหมายชีวิตไม่เห็นมันจะยากเลยนะฮะทีนี้ก็มาดูปมด้อยเนื่องจาก ในวัยเด็กเนี่ยผมเป็นเด็กกำพร้าผมอยู่วัด ด้อยพัฒนานะฮะไม่มีการศึกษาอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยชีวิตในวัยเด็กเนี่ยมันเจ็บปวดมาก นะฮะใช้ชีวิตที่เจ็บปวดมากเพราะนั้นมันจะมีบาดแผลในหัวใจเยอะมันจะมีปมด้อยเยอะมากผมก็ระเบิดปมด้อยของตัวเองออกมาเป็นเป้าหมายชีวิตทีเดียว5ข้อพร้อมกัน นะครับมาดูครับปมด้อยข้อที่1ของผมคืออะไรปมด้อยข้อที่1ของผมเนี่ยผมก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยทำไมผมต้องอดอยากยากจนแล้นแค้นชีวิตผมทำไมมันทุกข์ทรมานขนาดนี้ สาเหตุที่ผมอดอยากยากจนแล้นแค้นกินก็ไม่อิ่มนอนก็ไม่หลับชีวิตทุกข์ทรมานเพราะอะไร เพราะไม่มีเงินตัวเดียว นะฮะไม่มีเงินซื้ออาหารไม่มีเงินซื้อผ้าห่มไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าไม่มีเงินที่จะอำนวยความสะดวกในการเดินทางไปไหนมาไหนชีวิตมันถึงลำบากมันถึงทุกข์ทรมานถ้ามีเงินสักตัวเดียวชีวิตคงไม่ทุกข์ทรมานเพราะฉะนั้นเป้าหมายข้อแรกของผมเริ่มเลยเป้าหมายข้อที่1กูจะมีเงินล้านก่อนอายุ25นี่คือตั้งเป้าหมายเอามาดูปมด้อยข้อที่2มีอะไรบ้างปมด้อยข้อที่2ก็คือชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็ชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวกันทุกบ้านแมวเวลามันออกลูกมันไม่ได้ออกทีละตัวเนี่ยมันออกที4ตัว5ตัว7ตัว พอออกลูกมาเยอะๆทำไงไม่มีปัญญาเลี้ยงทีลำพังตัวเองยังเอาไม่รอดเลยชาวบ้านเอาหมาแมวมาเลี้ยงเยอะๆก็ไม่รอดพอไม่รอดทำไงก็เอาไปปล่อยวัดเวลาเอาหมาแมวไปปล่อยวัดไปตอนไหน เคยเหรอ เอาหมาแมวไปปล่อยวัดจะเอาไปตอนกลางคืนเพราะอะไรเราอ้างว่ามันจะได้กลับบ้านไม่ถูกมันจะได้จำทางไม่ได้แต่ที่แท้อายเขากลัวเขารู้ว่าเลี้ยงไม่ไหวไม่มีปัญญาเลี้ยงเอาหมาแมวมาปล่อยวัดและที่สำคัญเนี่ยก่อนเอามาปล่อยก็ไม่สอนด้วยนะไม่อบรมสั่งสอนให้ดีว่าเฮ้ยมึงขี้เป็นที่เป็นทางนะอย่าไปทำเลอะเทอะนะอะไรแต่ละทีนี้มันก็ขี้เต็มวัดหมดเลยหมาแมวเนี่ยเกือบ100ตัวที่วัดขี้เต็มวัดหมดผมในฐานะของเด็กวัดที่อายุน้อยที่สุดผมอยู่วัด